รูมคอฟฟส่งเสียงนะครับผมขายดีโคตรขายดีมากๆเอางี้รูมคอฟฟผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่ามันดียังไงถกนะครับดีไม่ดีการันตีได้ยอดขาย1,6ล้านแสนชิ้นครับผมมาปอเบอร์พอนั้นแล้วนะฮะคือดีมากมากอย่างที่ทุกคนรู้รูมคาแฟก็คือกาแฟที่เป็นเดอะเบสแล้วนะครับผมนอกจากอร่อยนะฮะช่วยดูแลสุขภาพพวกเราดูแลรูปร่างนะคบผมแคลอรี่น้อยไม่มีไขมันทรานนะครับผม ทุกอย่างคือดีหมดจบอยู่ในรูมคอฟฟี่ฝากทุกคนด้วยครับผมนี่เป็นไงโอ้ครบเลยเฮ้ยมันได้หมดเลยว่ะการขายของออนไลน์บริษัทต่างๆมีตั้งเยอะตั้งแยะดีไอคอนกรุ๊ปมันดีกว่าที่อื่นยังไงสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมได้มาทำงานที่ดีไอคอนกรุ๊ปนอกจากที่คุณคันแล้วก็ทุกคนพูดไปเรื่องของสินค้าอ่ะต้องมีคุณภาพนะครับผมเรื่องของผู้นำองค์กรต้องเป็นคนที่ดีมีคุณภาพนะฮะ เรื่องของบริษัทต,ต้องเป็นบริษัทที่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับมีความน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือนะฮะแต่ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย <c oughs> คนทําการตลาดออนไลน์พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ทําไมเขาไม่มาทําที่ดีไอคอนกรุ๊ปวะ <c oughs> ผมหมายถึงว่าคนที่เขาทาอยู่ข้างนอกตอนนี้ <c oughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่เล่นโลกโซเชียลก็คือผม,มเป็นคนที่ชอบถ่ายเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก <c oughs> ดูสกแกมชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะฮะผมเห็นพ<ช>่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับความตั้งใจเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขามีความตั้ว เขามีความมานะมีความอุตสาหะนะครับผมแต่สิ่งที่เขายังไม่มีไม่เหมือนพวกคุณที่อยู่ตรงนี้คืออะไรคืออาวุธครับคือเครื่องมือคือโปรเซสต่างๆที่ดีไอคอนกรุ๊ปจัดมาให้ทุกคนอยู่ตรงนี้จริงๆนะเพราะว่าทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วผมว่าหลายๆคนในที่อยู่ในที่นี้ก่อนที่จะเข้ามาในดีไอคอนกรุ๊ปเนี่ยต้องผ่านจุดที่เคยต้องนั่งขายของเองนั่งแพ็กของเอง นางสต๊อกของเองสต๊อกล้นบ้าน<ช>บางทีสต๊อกเนา่าสต๊อกอะไรอีกต้องส่งของเองแต่ก้าวแรกที่คุณเข้ามาเหยียบที่นี่คุณเจอกับระบบที่ชื่อว่า Dropship Fulfillment ก้าวแรกที่คุณมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ตัวแทนจําหน่ายของเดยคอนกรุ๊ปคุณไม่ต้องมานั่งสต๊อกของเองแล้วครับคุณไม่ต้องแพ็คของเองคุณไม่ต้องส่งของเองคุณแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาขายขายขายแล้วก็ขาย,แล,ขายแล้วก็รับเงินครับผมสุดยอด ชัดเจนไม่ต้องขยายความต่อมันง่ายอ่ะแล้วผม,ม <า S 1> ไม่เข้าใจว่าไอ้บ้าดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่มาเข้าดีไอคอนกู๊ปวะ